สุขสบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกคู่ทุกคนสบายดีสวัสดีครับพบพ้อกับบ่าวจอนนี่อีกแล้วพี่น้องมื้อนี้ก็ดีใจหลายมาเป็นหนทางสะพานบุญให้เพิ่นนะพี่น้องทางเอื้อนิโคเพิ่นมื้อนี้ก็เพิ่นมามอบมามอบเครื่องนะพี่น้องเนาะที่คลิปก่อนมาให้ไปทีนี้ก็มามอบเครื่องกายที่จอนนี่เลือกครอบครัวนี้คันว่าเทียบกับครอบครัวอื่นก็แบบอันครอบครัวทุกข์ยากก็หลายอยู่หลายครอบครัวอยู่พี่น้องแต่ที่จอนนี่เลือกครอบครัวนี้ก็ย้อนว่าสติสัมปชัญญะเพิ่นแบบบ่ได้คือครอบครัวอื่นนะพี่น้องเนาะว่าง่ายๆเลยซะพี่น้องบางคนอาจสิบ่เข้าใจคันเทียบใส่ครอบครัวอื่นสติสติปัญญาของครอบครัวอื่นทุกข์ยากก็ยังดีอันนี้เพิ่นสติปัญญาก็ยังบ่ดีนะพี่น้องเนาะคันจนนี่เว้าหรือว่าผิดผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยนำพี่น้องหลายๆเด้อหรือว่าเพิ่นเฮ็ดผิดเฮ็ดพลาดประการใดจนนี่ก็ขอโทษแทนเพิ่นนำหลายๆเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวจะพาพี่น้องขึ้นไปข้างบนเลยนะพี่น้องเนาะพาพี่น้องมาตอนนี้ก็บอกให้เพิ่นอยู่เฮือนอีแม่ขึ้นไปก่อนแล้วยังที่ตอนนี้ขึ้นไปสบายดีสบายดีเอ่อสบายดีซีเนี่ยพี่น้องสุขุสุคนเนี่ยเด้ออ่าน้องใส่ค่อยกับอีแม่ขึ้นมาก่อนแล้วพี่น้องวันนี้ก็มามอบเครื่องอุปกรณ์เป็นข้าวเนาะพี่น้องเนาะข้าวสารหนึ่งเป่าประมาณห้าสิบโลประมาณสามแสนปลายนะพี่น้องแล้วก็เป็นเครื่องไส้นั่นแหละเครื่องไส้ก็เป็นพวกพวกเห็ดแป้งนัวพวกน้ำปลาน้ำตาลน้ำปูน้ำปลานะพี่น้องเนาะแล้วก็มีพวกข้าวต้มขนมพี่น้องแล้วก็เป็นเสื้อกันหนาวเพราะว่าใกล้สิฮอดยามหนาวแล้วเด้ เอฟ ซี หลายคนว่า
นี่นะ
พอแล้วได้ลูกก็บ่ได้ฮะอันห้วยบ่ยาคุม
เป็นมันซะได้ผู้นี้ฮะ
เออเอ็ดมันซะคันว่ายาคุมก็สิยากเอาเงินซื้อยาคุมอีกเนาะเอ็ดมันซะแล้วให้พวกเขาเจ้าฮู้เพิ่นอย่างพาไปอย่างเฮ็ดมันให้มันแล้วซะนี่ก็คือครอบครัวของเพิ่นนะพี่น้องเนาะมีลูกสี่คนอันนี้ก็เป็นน้องชายและก็น้องสาวเพิ่นก็อันบ่อยู่ทั้งหมดครอบครัวก็มีแปดคน
ผู้หนึ่งบ่บ่เต็มเพิ่นบ่อยู่ดอกนะฮะ
ผู้นั้นเพิ่นเพิ่นอันนั้นเพิ่นก็แบบปวงเลาะไปทั่วที่พอแดนนะพี่น้องผู้นึงนะเหาะเนาะอันนี้เป็นเป่าเข้าพี่น้องเอ้ยนี่กระเป๋าตั้งสามแสนปลายไปซื้อมา
ลงมาก่อนจอดลงมาก่อน
หาบร้อนอยู่บ่
ไปเดี๋ยวนี้
มาครอบครัวพี่น้องพ่อก็มาเพราะสบาย
สบายดีไหม
สบายดี
แก๊สแก๊สน้ำปูน้ำปลาแก๊สไข่มีน้ำปูน้ำปลานะพี่น้องนะ มอบไปมอบให้เพิ่นไป ลงมาติ้ม
ได้ปะเพื่อน
สบายดีพี่น้องอีกทีนึงเด้อพี่น้องเบาเครื่องไปแจกไปให้เนาะเป็นขนมแล้วก็เป็นน้ำปูน้ำปลาพี่น้อง แต่ว่าเข้ากับพวกมีพวกไข่พวกอย่างอีพ่อขึ้นไปก่อนเลยพี่น้องแล้วพี่น้องนำมาเลยนี่ก็เป็น อันนี้ก็เป็นเครื่องอะไรพี่น้องเครื่องเป็นเครื่องนุ่งเสื้อกันหนาวนะพี่น้องเนาะ
แม่
อันนี้เป็นเครื่องเด็กน้อย
หนาวไอ้บ้าวไอ้บ้าวต้อยอันนี้
มีขนม
นี่
มีแป้งนวลน้ำปลาสองแป้งนวลสอง
นุ่งได้ปะ ลองดูนุ่งได้ปะ
แล้วก็น้ำตาลไข่พี่น้องแล้วก็มีมี่สองแก๊ส แล้วก็มีข้าวนะพี่น้องเนาะข้าวนึ่งก็สามแสนปลาย
นี่ได้นุ่งได้ปะบังดู
สอบนี่
เออนุ่งดูได้ปะ
เอาเบิ่งดูนุ่งมาดูเสื้อนะ
ไอ้บ้าวต้อยเด็กซุปเปอร์แมนก็หันโอ้ยยานอันนี้
เสื้อผู้ใหญ่
เสื้อผู้ใหญ่
เป็นเสื้อผู้ใหญ่เนาะ จังใดก็ขอขอบใจทางเอ้ยนิโคเพิ่นหลายๆเนาะพี่น้องเนาะ
ขอบใจเพิ่น
ที่เพิ่น ให้มาพี่น้อง
นุ่งได้ก็อันนี้
จื้อเครื่องนี่ก็
ต้องฮะ
เครื่องแพงแพงเนาะโควิดช่วงโควิดเครื่องเงินบาทขึ้นเครื่องแพง
นุ่งได้อยู่ติ สู้ละปันเดียวคนละผืน
อืม อันนี้เป็นเครื่องพี่น้องแก้มันด้วยขนมฮะ แกะกินแล้วไหมขนมนะเบิ่งตัวมักจะบอกแกะใหญ่กันไหม อันนี้เป็นครอบครัวเพื่อนพี่น้องเนาะ
อ่ะไอ้ต้อยไอ้ติ้ง
เป็นครอบครัวเพื่อนก็เป็น ต้นทุนชีวิตของคนทำมันต่างกันพี่น้องเพื่อนก็ เพียงแต่เพื่อนขยันเอาลูกซื้อให้เพื่อนกินยาคมแต่เพื่อนก็มันเฮ็ดเวียกอยู่พี่น้อง คันว่าเนาะพี่น้องเนาะก็เริ่มจากเจ้าของกับเจ้าของบ่ดูบ่มันก็บ่มีผู้มาช่วยเหลือเนาะ ต้องมันต้องดุก่อนแล้วเจ้าของค่อยมาช่วยเหลือเพิ่นก็ ทีนี้ก็เบิ่งแล้วพี่น้องครอบครัวใดที่เป็นตาซอยก็จั่งซอยครอบครัวใดขี้คร้านบ่เป็นตาซอยก็บ่ซอยนะพี่น้องเนาะ ก็บอกทางเอื้อยนิโค
ขอบใจเพิ่นไหม
เพิ่นก็นั่นแต่ก็ขอบใจเอื้อยนิโคหลายได้ป่ะขอบใจเพิ่นเอาไว้
ขอบใจในครัว เอาน้ำมือน้ำมือขอบใจเพิ่น
นะพี่น้องเนาะเพิ่นก็เป็นคนแบบ ชาวบ้านป่าดงบ่บอกเพิ่นก็บ่ฮู้นะพี่น้องเนาะ เครื่องก็มีแบบเท่านี้แหละพี่น้อง แล้วก็เพิ่นเอาเงินที่เพิ่นฝากมาก็ สามเพิ่นฝากมาสามร้อยให้นี่ซื้อเครื่องสองร้อยพี่น้องเพิ่นให้จอนนี่อันร้อยหนึ่งซื้อมาซื้อเครื่องก็สองร้อย
ใส่ถุงไว้ใส่
แล้วก็เครื่องซื้อเครื่องนี่ก็เงินก็เหลือน้อยนึง เพราะว่า มาแตกเป็นเงินกีบก็ได้สองล้านซื้อเครื่องนี่ก็ล้านปลายเนาะพี่น้องเนาะ ก็ยังเหลือน้อยนึงก็สิเอาเป็นเงินทางอัน ฮะ
ได้ไหมเลือกเอา
ถ้าได้เงินจะไปเฮ็ดหยัง ก็ได้เงินเก็บไว้ซะบัดพอแล้วลูกก็บ่ต้องเอาบัดนี้เนาะเก็บไว้ซื้อขนมขนมมาซื้อเอาแค่แป้งนัวนะพี่น้องเนาะ
ไหน มาให้มัน ไหนไหม
ขึ้นมาแล้วปะ
นั่งพูด
อืมอันนี้ก็เป็น
ภาษาคนบ้า
น้องสาวอีกคนพี่นึงพี่น้องเป็นสติบ่ดีเพิ่นเว้าบ่ได้นะพี่น้องนะ
คน
เหาะไปอันตามหนทางเหาะไปที่พอเดชเนาะพี่น้องว่า เพิ่นเว้าบ่ได้พี่น้อง
แต่ขอบใจอัน สาวนิครูเพิ่นแล้วบุญคำนำสู้หลายๆบุญคำนำสู้ให้ได้
แม่น แม่นให้บนบนคำนำสู่เอ้ยเพิ่น
ผ่านไปให้ได้กอบเด้อ
เหาะ แม่นเพิ่นทายขอเพิ่นได้หลายกว่านี้เพิ่นได้หลายกว่านี้นะเพิ่นผ่านมาเป็นกุศลผลบุญนะพี่น้อง
ผ่านน้อยให้ได้หลาย
จอนนี่ก็บ่เคยเฮ็ดคลิปอันมาทางนี้พี่น้องเนาะคือคลิปแต่ทำอยู่ทำมาหากินชีวิตของบ่าวจอนนี่เอง
ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษอภัยหลาย
ถ้าจอนนี่เฮ็ดผิดพลาดประการใดก็ ขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้องหลายๆเด้อพี่น้องเด้อ หัวเลย <laughs> ถามแท้ดูให้ได้เงินจะไปเฮ็ดหยังนี่ฮะ <laughs> ฮะ ถามแท้ดู ให้พี่น้องนะอ้าวๆอันนี้ก็ไว้อันซื้อให้เป็นหน่อยเด้อ เอาไอ้ตื้อ
ใจเพิ่นแม่
ขอบใจหลาย
ยกมือพร้อม
พี่น้องนะค่อยเป็นคนแบบนี้แหละบ้านนอกบ้านนา เกิดมาเพิ่นกับบ่ฮู้หยังพ่อแม่ก็บ่ได้สอน
มันมีการศึกษาพ่อแม่ก็
มา
บ่ค่อยนั้นเท่าไรบ่ฮู้ไสซั่นไป
แม่น
เพิ่นเป็นคน
นี่แหละเป็นครอบครัวของเพิ่นพี่น้อง ลูกสามลูกสี่คนเนาะ ลูกสี่
คนหนึ่งบ่อยู่
ลูกสี่คน เพิ่นมาแล้วพี่น้องยิ้มเลยแต่ยิ้มให้เพิ่นสติบ่ดีพี่น้อง
เอาบ่เสื้อนี่นี่เอาบ่นี่เอาบ่
เอาบ่
นี่ นี่มักบ่ มักบ่ มักบ่ มักบ่เออมัก <laughs> มักบ่ เออ งามบ่ งามบ่
งามงาม งาม เอาขนมเอาขนมมากินดูแม่
ขนมมาเอามาขนม กินบ่ขนมนี่ไปจ้าบ่ลูก มาอันนี้กินบ่ เอา
กินเป็นอยู่บ่
กินดู แกะกินดู
กินเป็นอยู่บ่ฮะนะกินเป็นอยู่บ่
แพงไว้ให้หลานบ่ เพิ่นฮักหลานเพิ่นในบ้านนะนี่
อืม
มีหยังเพิ่นก็ไว้ให้หลานเพิ่นเพิ่นบ่เต็มละ
แม่นพี่น้อง
กินแล้วแม่เดี๋ยวหลานก็ได้กินแล้วกินแล้ว
เว้าก็ว่าเว้าก็ว่าบ่ได้พี่น้อง <coughs> ถ้าจะยิ้มเว้าหยังก็ยิ้มอยู่หยังก็ซี้เอา เออเอาหยังไปรอให้ให้เพิ่นเลย
ได้หมดเท่านั้นแหละเขาเขาจะได้กิน
เออใบให้เขาเจ้ากินว่าซั่น
ไว้ให้น้องคุณกินคนเดียว
อืมไว้ให้น้องเพิ่นกิน กินแล้วไหมให้กินบ่สุกคนหั่นแหละ
แค่กิน
อืม อืม นี่แหละพี่น้องเนาะ
เป็นไอ
เป็นในโคเพิ่นว่าก็ให้แล้วแต่จอนนี่ว่าไปเบิ่งครอบครัวใดเป็นตาซอยเหลือเนาะพี่น้องเนาะ ก็ไปเบิ่ง อันครอบครัวแล้วก็หลายๆอย่างอะไรพี่น้องเนาะ อืม แม่นหั้นแหละ <laughs> พี่น้อง เอฟ ซี เข้าใจอยู่ดอกเนาะพี่น้องเนาะ
ขอบใจผู้คนช่วยเหลือแล้วก็ว่าก็บ่เป็นครับ
แม่น อ่าเนี่ยเนาะ ว่าเป็นอย่าไปตื้อขอขอบใจเพิ่นหลายๆหั้นนะ
ขอบใจผู้คนซอยบ่เอ้ย
เออ
ใจหลายเด้อมันต้อยเลย
แต่เพิ่น เนาะจังใดกะ เฮ็ดใดแล้วคนบ่ฮู้หยัง
แม่นพี่น้องเนาะ อืม
แต่ก็ให้อัน
แม่บอกเอาขนมให้บ่ตินกินบอกฮะ
เออบ่บ่กินกินแล้ว
อืม
แซ่บบ่เขาได้แล้ว
อืมกินหลายเขี้ยวเหี้ยนบ่กินบ่หั่นนะ น้องสายค่อยว่า
หลายแค่เพี้ยนมา
น้องสายค่อยว่ากินหลายเขี้ยวสิเหี้ยน ซื้อหยังได้ก็ลูกฮะไอ้ตื้อ อันนี้ซื้อหยัง
ติ้งแต้งต้อง
ติ้งเต้ง
อันผู้ชายซื้อติ้งผู้น้อยนะ
ต้อยต้อย
ต้อย
ต้อยบะ ซื้อต้อยผู้ใหญ่ซื้อติ้งบ่
อืม
ติ้ง
ผู้ใหญ่เฮ็ดต้อง
โอ้ย
ต้องแต้ง
อันนี้ซื้อตองติ้งต้อยพี่น้อง
ต้องอิงเลี้ยงงัวหุ่นใส่
แล้วก็อีกคนนึงลูกเพิ่นมีสี่คนเพิ่นเพิ่นนึงไปเลี้ยงงัวเพิ่นแหละพี่น้อง จังไดก็ขอบใจทางเอื้อนิโคเพิ่นหลายๆเลยพี่น้องเนาะขอให้เพิ่น สมปรารถนาได้รวยๆปังๆคนเก่าพี่น้องเนาะ รวยเพิ่นรวยแล้วก็ขอเพิ่นรวยๆยิ่งยิ่งๆขึ้นไปหั่นแหละพี่น้องเนาะ แล้วก็ขอบใจทาง เอฟ ซี ทุกคู่ทุกคนเด้อให้กำลังใจและก็ติดตามบ่าวจอนนี่พี่น้อง ตอนนี้ก็สิไปอินบ้านเจพอลล่าอยู่เบิ่งสถานการณ์บ้านเมืองจักหน่อยก่อนเนาะพี่น้องเนาะ คิดฮอดทางพ้นแล้วก็ขอขอบใจเพิ่นหลายๆเพิ่นสนับสนุนพี่น้อง บ่าวจอนนี่เนาะอืมเอาไปให้แล้วพี่น้อง ที่เพิ่นสนับสนุนให้กำลังใจติดตามบ่าวเอออัน
เอ้ยเขาเขาสิกิน
คอยซุกดันบ่าวจอนนี่ตลอดเนาะทางเจพอลล่าเพิ่นกะ
ย่าเขากินแล้ว
เพิ่นเอาไปให้กินแล้วพี่น้องอืม บอกให้กิน
กินโลด <laughs>
บอกให้กินนะอืม
กินโลด
อ๋อ ถ้าจอนนี่เฮ็ดผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยนำพี่น้องหลายๆเด้อจอนนี่ก็ยังบ่มีประสบการณ์ได้แต่เบิ่งคลิปอันของที่เพิ่นมีประสบการณ์นะพี่น้องตามที่ เอฟ ซี แนะนำมาจอนนี่ก็ พยายามเฮ็ดคลิปให้มันดีที่สุดเลยพี่น้อง คันผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยจอนนี่ก็สิพยายามปรับปรุงตัวเอง นะพี่น้องเนาะ สุดท้ายนี้จอนนี่ก็
ยิ้มนะ เอ๊ะนั่นนั่นเอ้ย
ฝากบรรยากาศไว้ส่ำนี้พี่น้อง
<laughs>
ฝากบรรยากาศไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อจังใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวจอนนี่และก็ครอบครัวนำเด้อพี่น้องเด้อ สุดท้ายในกล่าวคำว่าสบายดีสวัสดีครับ
ปึ๊เอ้า บายดีพี่น้อง
สบายดีสบายดีไหม
สบายดีไหม
สบายดีไหม
เอ
เอ
อ
อลูกเพื่อนกันพี่น้อง